ผงมะพร้าวสกัดเย็นเข้าแล้วค่ะ แต่ว่ามาน้อยมากๆนะคะ หลายคนถามว่าทำไมเอวเล็กลงจังเลยจากรอบเอว40สะโพก46 ต้นขา 30 ดูเอวตอนนี้สิ เล็กมากๆ เล็กไม่ไหวแล้วแม่ นี่เลยจ้าผงมะพร้าวสกัดนะคะตัวนี้คือโคโค่ LD แต่ว่าเราจะกินตัวนี้ผสมยังไงได้บ้าง สามารถกินเพียวๆก็ได้ ใส่กับโกโก้ก็ได้ ใส่กับโปรตีนก็ได้ อย่างนี้เลยจ้า เป็นตัวที่แบบว่าช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักคูณ 2 เท่านะ บอกเลยว่าการันตีความอิ่มได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นผงมะพร้าวสกัดเย็นแบบออร์แกนิกแบบธรรมชาติ ใส่แบบกับโกโก้ก็ได้ นี่ แบบนี้ได้เลย หรือบ้านไหนมีโปรตีนนะคะ ก็ใส่แบบนี้เลยจ้ะ ใส่โปรตีนรสมอลลงไป1ซอง แล้วก็ผงมะพร้าวสกัดเย็น1ซอง หรือใครบอกว่า เฮ้ย ลืมเอาโกโก้ไป ลืมเอาโปรตีนไปทำยังไงได้บ้าง อาหารมาจ้ะ นี่จ้ะตักมะพร้าวผงสกัดมา แล้วก็โรยไปที่อาหารอย่างนี้เลยจ้ะ ใส่กินได้ นี่โรยไปเลยจ้า แล้วก็กินแบบนี้ได้เลยจ้า อร่อย มะพร้าวสกัดค่ะ เป็นผงแบบออร์แกนิกนะ และสิ่งสำคัญนำเข้าจากประเทศไต้หวัน ของมีประโยชน์มีคุณภาพ บำรุงสมอง บำรุงผิว ความจำดีด้วยค่ะ กินไปเลย อร่อยมากทุกคน เอาอย่างนี้ของมาเนี่ย หมดแล้วนะ บอกเลยเนี่ย มีเจ้าของหมดแล้ว แต่สำหรับ FC ทางบ้าน ให้ได้แค่ 99 บ้านเท่านั้นนะ ถุงหนึ่งเนี่ย กินได้เกือบเดือน ถุงหนึ่ง590 บาท แต่วันนี้ เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะจุกๆให้ 2 ถุงฟรี 1 ถุงฟรีแก้ว 1 ใบ ใครรับโปรโมชั่นนี้อยากผอมไว อยากลดไว อยากสุขภาพดี ใส่ราคาใต้คอมเมนต์นี้ว่า 952 ค่ะ